ที่นี่คือตำบลบางระกำนะคะ ซึ่งหลังจากที่รัฐบาลมีโครงการบางระกำโมเดลไปค่ะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่แห่งนี้ที่เคยถูกน้ำท่วมกว่า 3 เมตร วันนี้น้ำไม่ท่วมแล้วนะคะ เนื่องจากมีการซ่อมแซมประตูระบายน้ำบางแก้วค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะเห็นได้ว่าระดับน้ำต่ำกว่าสันเขื่อนไปเกือบถึง 50 เซนติเมตรค่ะ นับตั้งแต่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้กรมชลประทานดำเนินแผนสร้างบางระกำโมเดล เพื่อแก้ไขปัญหาและลดผลกระทบน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลบางระกำและพื้นที่ใกล้เคียงในจังหวัดพิษณุโลกเมื่อปี 2554 โดยให้ใช้หลัก 2P2R และการบริหารจัดการน้ำแบบระบบทางด่วนน้ำหรือ Waterway รวมถึงการจัดทำแก้มลิงที่เชื่อมกับคลองเป็นต้น ซึ่งเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา น้ำป่าที่ไหลจากจังหวัดสุโขทัยได้ไหลมายังเขตรอยต่อในพื้นที่บางระกำ ส่งผลให้น้ำในคลองก่ำเพิ่มสูงและไหลเข้าท่วมพื้นที่นาและพื้นที่การเกษตร 50,000 ไร่ ซึ่งบ้านเรือนได้รับความเสียหายประมาณ 200-300 หลังคาเรือน โดยมีระดับน้ำท่วมสูงเฉลี่ย 50-100 เซนติเมตร โดยการดำเนินการของกรมชลประทานภายใต้โครงการบางระกำโมเดล ได้ปรับปรุงประตูระบายน้ำบางแก้ว ซึ่งปีที่แล้วไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้ทัน โดยกรมชลประทานได้สร้างและทำระบบสปริงเวย์เพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนกลับ หรือทำนบดินประตูทั้ง 5 บานใหม่ โดยสามารถระบายน้ำได้ถึง 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รวมทั้งได้ทำแก้มลิงที่บึงขี้แล้ง บึงตะเคง และบึงประมาณ ถึงแม้ว่าการดำเนินงานป้องกันน้ำท่วมของบางระกำโมเดล ยังเหลือขั้นตอนการขุดลอกคูคลองโดยรอบบางส่วน แต่ว่าการดำเนินงานในครั้งนี้ก็สามารถที่จะลดผลกระทบจากน้ำท่วมให้กับชาวบ้านบางระกำได้ ในช่วงน้ำหลากอย่างเช่นประมาณเดือนที่แล้วหรือว่า2 เดือนที่แล้วค่ะ ระดับน้ำตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ประตู
ก็น้ำขึ้นประมาณสัก คือสูงกว่านี้ประมาณสัก60 เซนอะไรนะแต่มันก็ผ่านสปินเวย์ของผมไป เข้ามาน้ำยมสายใหม่ไปเลย แต่ถ้าเกิดผมไม่ทำตัวนี้ขึ้นมา น้ำจะตีกลับเข้าไปท่วม หมดเลยแถวบางระกำเนี่ย
โดยชาวบ้านตำบลบางระกำกล่าวว่าปีนี้ถึงแม้ว่ามีน้ำท่วมแต่ปริมาณก็ยังน้อยกว่าหลายปีที่ผ่านมา และโชคดีที่น้ำท่วมครั้งนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรได้ทัน และสามารถระบายน้ำได้ภายใน1 เดือน จนถึงขณะนี้น้ำอาจจะเหลือท่วมทุ่งอยู่บ้าง แต่พอใจกับการดำเนินโครงการบางระกำโมเดล เพราะทำให้คนบางระกำทุกข์ระทมใจน้อยลง และเริ่มมีรอยยิ้มมากขึ้นในช่วงของฤดูน้ำหลาก คิดว่าบางระกำโมเดลของรัฐบาลนี่ตอบโจทย์แก้ไขปัญหาน้ำท่วมของหมู่บ้านและตำบลแห่งนี้ได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามันท่วมน้อยฮะ
ค่ะ ปีนี้ถือว่ามีความสุขมากขึ้นไหม
นะฮะก็ยังก็ ค่อยชั่วหน่อยครับ
ยิ้มได้เต็มปาก
มายิ้มเดินค่อยชั่วหน่อย แต่บ้านนี้มันเสียอย่างเดียวตะไคร่ไม่เป็นกอ
หากสรุปภาพรวมความเสียหายที่นาข้าวในปีนี้ 50,000 ไร่ ยังน้อยกว่าบทเรียนน้ำท่วมปี 2554 ที่มีสูงถึง 280,000 ไร่ และท่วมนานกินเวลาถึง 4 เดือน ซึ่งปีนี้นับได้ว่าไม่หนักหนาสาหัสเหมือนหลายปีที่ผ่านมา แต่ว่ากลุ่มชาวบ้านบางระกำส่วนใหญ่นั้น ก็ยังคงอยากให้มีการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น เพราะมองว่าเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ตนเองในระยะยาว
อยากให้มีการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นไหมคะ
อยากครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอยากไม่ให้มันท่วมอะ
คิดว่ามันน่าจะเป็นทางออก
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าในแง่นี้มันมีบางระกำโมเดลแล้ว
น่าจะ
มันจำเป็นต้องสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นไหมในเมื่อตรงนี้มันก็สามารถแก้น้ำท่วมได้ส่วนหนึ่ง
มันผมว่ามันบารกรรมนะครับโมเดลให้โมยังไงมันก็ต้องท่วม
เพราะว่าอะไรทำไมคิดอย่างนั้น
<laughs> มันท่วมทุกปีอะมันท่วมประจำ
คือน้ำเขาก็จะไม่มามากขนาดนี้นะ เขาจะระบายออกมาได้จากน้ำผมเนี่ยมันรับน้ำจากสุโขทัยอะไรนะ พอคงไกรลาดมาแล้วก็เนี่ยเข้านี่
และในขณะนี้เองมันก็ต้องมาพูดถึงว่ามันยังไม่ได้มีการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นแต่ว่าในระดับหนึ่งของแผนของคปอรวมทั้งการปรับปรุงมาบางระกำโมเดลเนี่ยในแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถทดแทนในการไม่สร้างเขื่อนได้ไหมในสำหรับในแง่ของนายช่างในแง่ของวิศวะในแง่ของการก่อสร้าง
มันก็มีส่วน ของอำเภอบางระกำนี่นะที่เราทำเนี่ยนะ อำเภออื่นมันก็จะเราก็จะช่วยไม่ได้เพราะ ประตูตรงนี้เราช่วย ของอำเภอบางระกำไว้ แต่ของสเต้นนี้อาจจะช่วยได้หลายๆอำเภอก็ได้
ค่ะ
ทั้งนี้บางระกำโมเดลเป็นส่วนหนึ่งของความสุขที่เพิ่มขึ้นของชาวบางระกำ ส่วนการสร้างเขื่อนในพื้นที่ลุ่มน้ำยม เช่น เขื่อนแก่งเสือเต้น ก็เป็นความหวังที่รอคอยในอนาคต โดยเชื่อว่าจะเป็นทางออกอีกหนึ่งทางของชาวบางระกำไม่ต้องทนระกำใจกับน้ำท่วมอีกต่อไป พรทิพย์ม่วงใหญ่ Voice TV รายงาน